ยังดุ สบายดีป่าลุงมึง สบายดีป่าลุง มีมีไข่เด้อบ่าว มีมีไข่แล้วบ่สบาย เอาเพิ่นนอนอู่พี่น้องแล้วก็ตุ้มผ้าห่มห่มหนาๆให้เพิ่นไข่ตั้งแต่มื้อน่ะพี่น้อง แต่มื้อมากรุงเทพ มาแต่ไทยนี่พี่น้องตอนอยู่ไทยบ่เป็นหยัง อันมาเพิ่นว่ามาไข่ฮอดบ้านมื้ออื่นมาเพิ่นว่า ขี้หอนไข่เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านเฮามัน เปลี่ยนอากาศเพิ่นก็เลยไข้แต่ว่าดีขึ้นแน่แล้วเนาะลูกเนาะ นะ เอา บวชบ่ดีขึ้นแน่ไอคอกคอก อ่า สบายดีเบิ่ง เอานี่ปลุกให้เพิ่นพี่น้องแพ้ บ่แม่นอันนั้นยุงเด้อน้องอ่ะอิหยัง อิหยังมา ไปเอา เดี๋ยวบ๊อบบี้สิพาไปเบิ่งครัวพี่น้องครัวบ้านเฮาว่าเขาเฮ็ดฮอดไส เดี๋ยวเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านถ่ายคลิปแต่นำลูกเนาะ อืมฮู้ ฮู้เกินไป เขาปีว่าฮู้ ฮู้และไข้คันบ่ไข้เอา เอายาให้กินได้เด้อพี่น้องจังว่าดีขึ้นโดนๆไอเทื่อหนึ่ง อู้ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยนี่แหละพี่น้องตั้งแต่เพิ่นได้ประมาณเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ พอดีเอาไปไทยก่อนก็บ่ได้นอนก็เลยอีแม่ว่าเอามานอนโอ้พี่น้องเอ้ย นั่นซื้อแสนห้าตะกี้ซื้อแสนห้าแล้วก็แนวปูอยู่รุมบ่าวสุกซื้อให้มี เอฟ ซี ซื้อให้ มาเฮือนพวกขี้มูกออกแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอ่า จมอยู่แล้วพี่น้องเวลาถ่าย อันนั้นเพิ่นว่า ถ่ายคลิปแล้วบ่เว้าอิหยัง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกดินหม่อยๆนะ <laughs> ฝนตกแบบว่าเปื้อนเบิดทุนถอคนทาง อ้น เอ้าอีแม่ อดมาแต่อันนะบ้านเพิ่นกับแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ยแข่งฝนมาเนาะ ระวังลมเด้อลูก มาพี่มาหาบ๊อบพี่ สบายดีป่าลุงก่อน
สวัสดี
บาด มาแต่ไส
อ้าว มาแต่เพื่อนเออแต่เพื่อนนะป๊อก
เช็ดตีนเด้อล่ะเด้อ
เอ้า จะไปไสนี่
เช็ดตีนเด้อ
แม่มาแต่รัดน้องอดพี่น้องเอ้ย
ไป
มายังไงเนี่ย
เป็นฝนตกเดี๋ยวสิพาไป เงียบเงียบเงียบสามสี่มื้อเลยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อวัน จันทร์ค่ะสามมื้อแล้วพี่น้องเขาก็แม่งก็บ่ได้เกี่ยวเนาะเพราะว่ามันบ่อันนั้น มันบ่ถอกใบเลียงซื่อๆบ่ถอกบ่มัน คือบรรยากาศจั่งซี้เป็นแต่อันนั้นอีหลีพี่น้องเป็นตานอน บรรยากาศอยู่บ้านเราเนาะพี่น้อง เออ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นอ้อหมกพร้าวเว้าสุ หลายเด้อ เออ เหล้าเขาพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้พามาเบิ่งพี่น้องฝนตกเงียบเงียบเงียบกลางเจ้า เบิ่งเฮ็ดครัวน้องอันบ่อยู่เด้ มีแต่ อันนั้น มีแต่แม่พ่อเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดหลายคนเลย ฝูงหอยสังไผ่เพิ่นต่อพี่น้อง บ้านข้อยมันเลิก สองท่อน เพื่อสิได้เงิน เพิ่นซักได้ได้ป้องเติบ <laughs> อืม พรพร กำลังสิไปโรงเรียนวันนี้ <laughs> ลูกสาวสักกง <laughs> คือไปสวยแท้นะ เออ ฝนมันตก ขี่รถจักรก็เดินรถเที่ยว ขี่รถจักร สาวพรสาวพร เอาหมวยบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ มื้อนี้พักเองเนาะ พัก พักแน่หยุดนำ
ล่างให้แต่ว่าวันมันดอกนะ
ช่วยกันพี่น้องชาวบ้าน
จักจักอันนั่นเรื่อง สี่หกแปดเอาสักสี่คู่ก่อนเป็นยัง
พ่อน้องอันอยู่ดุมพู้น
ตามผ้ากันเอาสักสี่คู่ก่อนเพราะว่ามันมีไม่สั่นกัน มีสองสามคู่อยู่เดี๋ยวสิได้ใส่ไหมเนี่ย เอาสักแปดอันนี้ก่อน
ห้ามกันจังซี้นะ ปาดที่โถ่
น้อไม่สม ออกประวันนี่ อ่าพันหมานี่
พ่อน้องอัน
จอว่ารับ
อืม <laughs> เอ๊ะสิไปเที่ยวนะ
มามา
ลุงมาน
เอาไปมัดเลย สี่คู่ เออเอาสี่คู่ก่อนหน่อยมันก็ไม่ไม่สั่น
เพื่อสิได้
มัดได้แต่เศร้าไปเลย
เดี๋ยวเสาชุมนี่ว่าไปไกลกู
น้อยใหม่ไปผากนั่นได้ค่ะพี่น้อง
อ๋อสิบ่ทันได้ลง
ครัวได้จักปองแล้วหนึ่งสองสาม
ทางนี้ใช่
สามสี่ปอง
บอสตัวนั้นซุ่มนี่ก็สิถอยออกมาซุ่มมันต่อนี่ก็สิเอาไม้สั่นนั่นลงก่อนมันเบิดไม้
ห้าปอง
ไม้สั่นลงบ่ได้เดี๋ยวจะซุ่มนี้แต่ว่าเอาขามไป
เป้านะครู
ใช่เหรอ
ครูแอม
ฮะ
คือมือแต่ว่ากล่องค่อยมันฝนตกไงพี่น้อง
เอาออกมา
มันมือมือฟ้ามือฝน
แค่ตัวนี้สองมันก็ ดีแต่ละลำเดียว
จออันนี้
ถ้าลองว่า
จอซีเมนต์
เอาเรื่องประมาณ
การเฮ็ดคุมื้อก็สิประมาณ สองสามอาทิตย์
เอาเสื้อเสื้ออะไรกันนะ เอาก็ดึงไปน้ำเผือกเลย
อ้าว
ต่อกับแม่น
ซักซักต้อง
ไอ้รถก็สลิงไปสลิงจะกับคอยน้องจ่าจ่า เจ็บ ยังว่าสักจัน
<laughs> นั่งข้าก็สิไปบ่นี่ ท้อจะมาไปสวยค่ะ <laughs>
ได้นั่งก็จะไม่ไป ไปไป
เมื่อวานกำลังสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยบ้านเมื่อ สิได้ขามนะประมาณ
ซ้ำหกก็ได้
สองอาทิตย์ก็ได้ขาม อิหยังลุงวาน
โอ้ ข้าจะหูกูนี่
<laughs>
ไปแล้วแล้ว
กด
ไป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 
จะเอาไปผักนะนะหันใหม่ตัว
ไป
เอาเมื่อวานเขาก็บอกไปนะ สวัสดีป้าลุงเบิ่งลูก เบิ่ง
เดี๋ยวนี้ต่อลูกนี่เหรอ
แม่แท้สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงมิมีตื่นแล้ว
อื
มิมีเป็นขี้มูก
ม เย้
มิมีเป็นหมูกพี่น้องเอ้ยดีขึ้นนะตุ่มมาห่มให้เนาะ แล้วก็เสื้อก็สองตัวรองเท้าก็บ่ได้ใส่ซ้ำแต่ว่า นี่ เอาแนวปกเอาแนวพี่น้องเอ้ย มิมีมิมีไม่สบายจ้า บ๊อบบี้ก็บ่ได้ออกมาหน้าสามมื้อแล้วพี่น้องอยากให้อยู่นำแล้วก็จะให้มิมีหันติดติดแม่พุ้ยเนาะบ่อยาก บ่อยากให้เพิ่นให้ <laughs> แต่ก็มีแต่ปีใหม่ออกออกก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง
อีไม่ออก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 
เขาก็ออกไปถ่ายคลิปถ่ายหยังหั่นแหละ ออกถ่ายคลิปถ่ายหยังแต่ว่า พวกเองก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้องมีต่อเพื่อน ผู้จอยก็ออกกับปีใหม่เพิ่นสิไปกิน
ปีไม่ออกปีไม่ออก
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ปีไม่ออกปีไม่ออกปีไม่ออก
มีขี้มูกเส้นใจออกนะ ฝนก็แนบแนบแนบมืดนะพี่น้องเอ้ย มาพี่มานั่งพี่ลูก นั่งน้ำบ๊อบมา น้องน้องก็แน่มึงแต่น่ะบ่าวอุ่น บ่าวอุ่นเอ้ยผม ให้แน่แต่ลูกข่อยบ่นั่นนะพี่น้องคืนทำอิฐทันทีเตตน มาเบิ่งแม่สิมึง
เออ
อยู่บ้านกับอีแม่นั่นแหละพี่น้อง
โอ้โกวา
พาไปเบิ่งครัวกัน
โก พี
น่าจะสองอาทิตย์กันแล้วแล้วพี่น้องสองสามอาทิตย์
พีซี โอ
เพราะว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดสองสามวันกันยังได้บักดายนะ บ้านเฮามันดึกไม่จังไผสองต่อ มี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  บ่มีว่าสิพาเลาะบ้านกะ แต่ก่อนถ้าฝนก็บ่ได้ตกหรอกพี่น้องพอดีมาก็ลมหนาวเนาะ ก็เลยมีมีเป็นไข้ มาเฮือน ใส่หมวกก็ ใส่แล้วก็เอาออกเด้อพี่น้อง ใส่หมวกอิหยังครับโอ้ขี้มูก ขี้มูกน้องโอน
ปา ที่ทอ โอ้ที่บุก ไปเห็นเนาะ
เช็ดเอาดอกพี่น้องแบบว่าคันเฮาสิเช็ดแต่ถูเอา มันก็ย้านเพิ่นเจ็บดัง อาทิสุนานนานจับตานุ่มมาดูดเอง เก่งอันนี้แต่ก็จับคนสิ มาดูนะลูกตานุ่มเป่าแควหัน อืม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 แควหันได้ทั้งเครื่องสิได้ได้สามเลยพี่น้องเพราะว่าทั้งเครื่องมันอันนั้นยังวะ ทั้งเครื่องหันมัน มันออกเลย ทั้งหน้าหาสองทั้งข้างอันหนึ่งพี่น้อง เกิดได้เกิดดีลูกค่ะ อืมกดไลค์กดแชร์ให้มิมีแน่เด้อเบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มิมีแน่ว่าซั่น เอา
ใจไม่มีเด้อเด้อ
คือ เออเป็นกำลังใจให้มิมีมาพี่มานั่งกับน้องพี่ติ บัดพุ่นแหละมันแดดเพิ่นเช้าขายบ๊อบบี้จังสิ อันไหนมาพี่ไม่มีอีก บ๊อบบี้จังสิเอาเพิ่นไปดอกว่า ผู้ซื้อว่ามาบ้านก็โล่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ โล่งนะฮอดบ้านตัวเองมันโล่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่อยฮอดถามบ้านทางไทยบ๊อบบี้
เอาค่อย
ก็โล่ง อืมอันนี้ก็เล่นในโทรศัพท์ แม่แม่ชื่อหยังบุ
จะไม่มี
แม่จะชื่อหยัง
ชื่อฟอ
พ่อด้วยจ้ะ
ชื่อพ่อเบี้ย
นี่เด้นี่ชื่อหยัง
ชื่อไม่มี
ชื่อไม่มีนี่เด้
ชื่อบ๊อบ
ชื่อหยังก็
ชื่อบ๊อบ
แล้วก็พ่อเวียงเป็นพ่อไผ
ห้องอ้น
พ่อไผอีก
พ่ออัน
พ่ออันแม่ได้ทำแม่ป๊อกเป็นแม่ไผ
พ่ออุ่น
อืมแม่ป๊อกน้องโอ๊ตแม่ป๊อกไผอีก
พ่ออัน
โอ้เก่งดี คนออกคนหน้าพี่น้องเอ้ยฝนตกสามวันจันทร์ข้านพุธวันนี้วันยังอ่ะ วันอาทิตย์วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์มันค่ะสองสามสามวันนะ
จันทร์
มาดูนะลูกตาน้องเปล่า
น้องเปา
ฝนตกพี่น้องให้เราดูบ่ได้นะ เอายาดีไอให้กินหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นก็เริ่มดีขึ้น
โอ้
อากาศมันหนาว
ตัวบังตัวบัง
อากาศหนาวบ่ดุ ไปเอาอีกไปดูอ่อน เอาเอามาทำนี่เด้อ
แค่นี้วะ
เออ เริ่มติดคดนะพี่น้องเริ่มติดนั่นติดนี่นะ
เขาที่หนึ่ง
อันนั้นก็เมื่อวานนี่ยังวะ พวกเนาะพวกอันนั้นก็เมื่อบ้าน อืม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 
แม่เอาไปกินนะเด้อ
นี่
นี่กูเอามาแล้วมันตกมัน
เออ
ถ้าเอาไป กูสิหักไปเบิ่งอยู่ใส่
แล้วปอกได้อยู่ใส่ เนี่ยได้ไปมานะแล้วก็บ่จะ
ที่ว่าเอาไปมานะ
นี่วะอยู่เนี่ย
เอามาอีกเอามาอีกโอน
แม่
ไปไปเมียบ่เห็น บ่บ่เห็น แม่ไปครัวเนาะพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดครัว นั่น น้องเฮ้ยอ่านแต่ไม่มีบ่ตอบ เอา เอาสิ เอา กล้องกล้องกล้องแม่เป็นยังฮะลูก กล้องแม่เป็นยัง มีมีจ้า นี่
นี่วะ
ฮะ
อันนี้
ไม่เฮ็ดตุ เอามาอีกจะมาดึงมาจังสันอืม อืมนี่เป็นบาสเบาเบา มีมีใครมีมีบ่สบาย เอา เจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปนะเป็นกำลังใจให้แม่แน่ โดยเอาแบบนั้น
เนี่ย อ่ะ มิมี่
บ๊ายบายกันลูก
บ๊ายบาย
มิมี <laughs> เอา
อืมวาย